ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าคุณพี่ชื่อ
เอ่อชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะฮะพี่ต้นเป็นคนดูแลสวนที่นี่
ครับผม ครับผม
ใช่เจ้าของไหม
ไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เจ้าของเป็นคนดูแลเป็นคนดูแลให้โอเคทีนี้พี่ต้นตรงนี้คือพื้นที่ของตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ครับผม เอ่อตำบลซากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏ
ตำบลซากไทยอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีนะสวนนี้คือสวนทุเรียน
ครับผม
ทุเรียนที่นี่ของพี่ประมาณกี่ไร่หรือกี่ต้นพี่พี่ต้นแถวนี้
เอ่อสามสิบกว่าไร่ฮะ
สามสิบกว่าไร่ ก็ ประมาณสักเอ่อ น่าจะน่าจะเกิน
เอ่อสามร้อยกว่าต้นอยู่แล้วอะฮะเพราะเพราะมีมังคุดสลับด้วยครับ
สามร้อยกว่าต้นแน่ๆอ๋อ อ๋อมีมังคุดสลับด้วยปลูกแซมด้วย
ฮะ ครับผมสลับกลาง
อ๋ออ่าทีนี้พี่ต้นได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มานานหรือยัง
เอ่อ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเอ้ยกลางกลางกลางปี
ปลายปีที่แล้ว กลางปีที่แล้ว
อ่าผมกลางปี
นั่นหมายถึงว่าได้รู้จักก็คือได้ลองใช้กับสวนนี้ด้วยไหม
อ่าได้ได้มาเลยฮะ
อ๋อก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเลย
ฮะเพราะเอ่อป่าเขาเป็นคนเอามาให้
ป๋านี่คือเจ้าของ
เจ้าของฮะ
อ๋อเพราะเขาเอาอะไรมาให้เราใช้ปุ๊บเราก็จัดการ
แล้ว ไม่แล้วแล้วอย่างป่าเขาเน้นเลยนะ
ครับ
ว่า เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ
เอาตัวนี้ตัวเดียวพอ
ตัวอื่นไม่ต้อง
ตัวอื่นไม่ต้อง
เน้นอย่างนี้เลย
อ่า
ทีแรกผมก็เอ๊ะ ป่าจะได้เหรอ
เออ
สงสัยไง
อ่า
เพราะเราเคยใช้แต่หลายตัวไง
ครับ
แล้วพอป่าพูดแบบนี้ ลองดูนะเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยใช้หลายตัวนั่นหมายถึงปีปีที่ผ่านมา
ครับผม
เป็นยังไงพี่ต้น
เอ่อช่วง
ที่ทำ
ช่วงทำใบเนี่ย
ช่วงทำใบ
เอ่อที่ว่าใบแก่แล้วจะดึงใบออกมาช่วงใบอ่อนอะไรก็ใช้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่านี่อ่าพอออกมาแล้วช่วง
ใบออกมาแล้วปุ๊บ
เอ่อช่วงกลางใบใบเป็นกลางปุ๊บ
ใบเป็นกลาง
เปลี่ยนยาอีกแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
อ่า แล้วก็มา
เอาใบแก่เปลี่ยนไหม
ช่วงพอใบแก่ก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีก
อ่าแล้วสะสมหาอีกตัวนึงอีก
สะสมอาหารอีกตัวคือคือสมัยก่อนเนี่ย
อย่างอย่างน้อยสามสี่ตัวครับ
สามสี่ชนิดเลยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ครับผม ก็ก็เลยว่าผมสงสัยไง
เออ
เอ๊ะตัวเดียวมันจะได้เหรอ
เออทำไมป๋ามาปีนี้ทำไมป๋าให้ให้ใช้ตัวเดียว
อ่าก็เลย ก็เลยเน้นเนี่ยป๋าบอกเน้นเลยนะใช้อันนี้ตัวเดียวไม่ต้องไม่ต้อง
อ่า
เราก็แหม เอ้าลองดูเนาะ
อ่า
เพราะช่วงนั้นช่วงทำใบไงผมก็ยังเออลองดูใบสักใบก่อนถ้าดีจริงไหม
ครับ อ่า เออ
เราลองผมทำดูตัวเดียว
ปึ๊บ ใช้
พ่นพ่นไปเดือนหนึ่ง
พ่นไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่กี่ครั้ง
เอ่อสี่หนอาทิตย์ละหนเลย
ประมาณสี่อาทิตย์ละหนเลยอ่าเดือนแรกนี่สี่อาทิตย์ละหนเลยปึ๊บเป็นไงพี่
ครับผม ครับผม เปลี่ยนเลยครับ
อะไรเปลี่ยน
ใบทุเรียนเปลี่ยนไปเลย
ไม่ใช่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใบทุเรียนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นยังไงพี่มันเป็นยังไงแบบไหน
ครับผม เอ่อมัน เอ่อมันเงาขึ้นและที่ว่าใบมันออกมาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
ใบเงาขึ้นใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
ครับผม
ชัดเจนมากเห็นชัดเจนมาก
จากปกติที่ว่าเอ่อสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่ง
เออ เออ
นี่ปลาไปสามนิ้ว
เออ
ใบเกือบคนคืบ
ครับ
เป็นไปได้ไงเอาพวก
คู่นี้คู่เดียว
คู่นี้คู่เดียวผมใช้คู่เดียวจริงๆเลย
ที่ที่ป๋าเอามาให้ฉีดเนี่ยคู่นี้คู่เดียวเลยนะ
คู่นี้คู่เดียวเลย
มีอย่างอื่นมาเสริมใส่อย่างอื่นแซมอีกไหมไม่มีนะ
ไม่มีเลยครับอันนี้เรื่องจริงก็ไม่มีเลยผมไม่ใส่เลย ใส่คู่เดียวเนี่ยแหละแล้วก็ยาฆ่าแมลงทั่วๆไป
เออ เออ
ยาฆ่าแมลงเนี่ยถามว่า ใส่เยอะไหม
ครับ
ผมใส่ครึ่งหนึ่งตามที่เขาบอก
คือคือครึ่งหนึ่งนี่หมายถึงว่าลดจากที่เคยใส่
ครับผม
ปกติเคยเคยเคยใส่หนึ่งก็ใส่แค่ครึ่งเดียวพอ
พอเออ ครับผม
อ๋อ
จากปกติเขาบอกให้เออให้ใส่สามร้อยซีซี
อ่า
ผมใส่ร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วอ้าวแล้วมีปัญหาไหมใส่น้อยลงแล้ว มีมีปัญหาไหมแมลงมาเริงอะไร
ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
ไม่มีอะไร
ไม่มีแมลงก็ไม่มี
แมลงก็ไม่มากวน
ครับผม
เออ
จากปกติแหมเดินมาเนี่ยผมขอโทษนะปีแล้วป๋ามาบ่น
เออ
เฮ้ยไก่ฟ้าเยอะนะ
เออ
แล้วผมไม่ลองใช้นี้ ไก่ฟ้าไม่มีครับมันจับแล้วลื่น
<laughs> อ๋อจับแล้วลื่นเลยไก่ฟ้าไม่มีเลยใช่ไหม
ครับผม อ่ะ
ทีนี้ ใช้มาต่อเนื่องใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆไหมพี่
ใช้ตัวนี้มาตลอดยันดอกเลยครับ
ยันดอกปุ๊บพอ
คือว่า ประมาณ สามถึงสี่เดือนอ่ะ
สามถึงสี่เดือนใช้มาตลอดเลย
ครับผมใช้มาตลอดเลย
อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้ได้ไหม
อาทิตย์ละครั้งแล้วเผลอๆบางทีไม่มีเวลาก็สิบวันหนหรือสิบกว่าวันหนแค่นั้นคือว่า
อ๋ออ๋อ ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องเวลา
จะจะไม่เกินสิบสองวัน
จะไม่เกินสิบสองวันจะต้องฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม ก็ต้องฉีด
อ๋อ ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนมีจนดอกจนออกดอก
ครับผม คือว่าช่วงสะสมอาหารอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
ปกติเขาจะต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้มาสะสมอาหารไง
ครับครับ
นี่เปล่าเลยครับ
เปล่าเลยเห็นมันความสมบูรณ์ของต้นมีให้เราเห็นอยู่แล้วว่า
ตัวนี้ตัวเดียว ว่าพอผมเห็นใบแล้วผมชอบไง
อ๋อ
จากปกติที่ว่าป๋าเข้ามาเอ้ยใบมะกอกเว้ย
<laughs> พี่ต้นทำทำทุเรียนจริงๆทำเป็นคนทำทุเรียนมากี่ปีครับ
โอ้โหถามว่าผมอยู่กับสวนทุเรียนมาตั้งแต่เด็กดีกว่า
ตั้งแต่เด็กเลย
อ่า
แสดงว่าก็ก็คือปลูกทุเรียนมาตั้งแต่เล็กทำมาตั้งแต่เล็กกันแหละ
ถาม อ่า ก็ พื้นเพเราอยู่นี่นะเออ
เพราะฉะนั้น อ่า งั้นเห็นต้นทุเรียนเป็นแบบนี้ปุ๊บก็คือแบบโอ้เฮ้ยมันโอเคแน่ๆเลยอ๋อชอบแน่
เราชอบไง อ่า ฮะ
ชอบเลย
แล้วแล้วใบออกมาเนี่ยปกติใบจะออกมาสี่ห้าใบใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ออกมาถึงได้เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
เจ็ดใบกิ่งอย่างนี้เลยนะ
เออเออ
จนจนแฟนเขาว่าพี่ กิ่งมันจะคืนไหม
<laughs> อ๋อกลัวกลัวกิ่งด้วย
อ่าตัวกิ่งนกแต่เปล่าเดี๋ยวมันก็คืน
อ๋อ เออเออทีนี้พอมาถึงที่ออกดอกปุ๊บ แล้วยังไงต่อพี่พอออกดอกแล้ว ก็ยังใช้ต่อเนื่องมาหรือว่ายังไงมันเป็นยังไงเพราะเห็นผมเห็นหลายๆที่นะพอพอออกดอกมาแล้วปุ๊บพอเห็นใบอ่อนออกปุ๊บจะกลัวว่าจะรัดใบจะสละลูกเป็นยังไงแบบไหนพี่ต้นอย่างนั้นไหม
ผมไม่กลัวเลย
หยุด ไม่กลัวเลย
ตอนนั้นช่วงนั้นผมไม่กลัว
ไม่กลัว
ในช่วงที่ว่ามันสมมติออกดอกแล้วติดลูกแล้วนะ
ครับ
ผมไม่กลัวผมใช้ส่งเลย
ใช้เลยต่อเนื่องเลย
เพราะ แต่จากที่ว่า คนอื่นๆเขาจะแบบไงคุมใบเขาไม่ให้ใบออกมาหรือเอาแบบใบให้เออให้เล็กลงแต่ผมเปล่าเลยผมส่งเลย
ครับ อ่า อ่า เออเพราะผมเพิ่งไปเจอสวนหนึ่ง เอาอะไรนะยายี่ห้อหนึ่งอ่ะเขาเรียกไอ้ตัวกดใบอ่ะ
อ่า อ่าตัวกดใบ
<laughs> เพราะกลัวแบบกลัวว่าเขาจะสลัดดอก
อ่ากลัวสลัดแต่ผม
แต่พี่ต้นไม่กลัว
ไม่กลัวเลยแล้วถามว่ามีสลัดไหม ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มี
ใช้ต่อแล้วก็ไม่สลัด
ไม่สลัด
อยู่อยู่เท่าไหร่ก็อยู่ครบ
อ่าขั้วยาว
ขั้วยาวด้วย
ปกติทุเรียนจะขั้วไม่จะไม่ยาวไง
อืมแต่
นี่ขั้วยาว
แต่เท่าที่เห็นพี่ต้นก็ยังคือเอาไว้ตามปกติเหมือนเดิมคือกิ่งหนึ่งประมาณสามสี่ลูก
ครับผม ฮะ
เออก็แสดงว่าต้องมีการแต่ง
ครับอันนั้นช่วยแล้วแต่ง
เออเพราะว่ากลัว กลัวว่าคือกลัวว่ามันจะเลี้ยงลูกไม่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 สมบูรณ์อย่างนั้นเหรอ
อืม อันนั้นก็ไม่เชิงนะพี่
ครับ
ว่าที่เราแต่งเพราะว่าอะไรเราเลือกจุดที่จะไว้
อืม
เพราะตัวปลายไปลมมาโยกฉีก
เออ
อ่าแล้วอย่างมันสิ้นเปลืองเชือก
สิ้นเปลืองเชือก <laughs> สิ้นเปลืองเชือกโอ้โห ไม่เก็บลูกไว้
มาไม่เอา
เสียดายเชือกโอ้โหแล้วเห็นว่าก็คือใช้ใช้มาจนถึงขนาดไหนพี่ต้นยัน
อ่ะ
คือยันเก็บไหมหรือยังไง
เอ่อ หนึ่งเดือนหลังก่อนที่จะเก็บผมหยุดใช้
หนึ่งเดือนก่อนที่จะเก็บพี่หยุดใช้
อ่ะ ครับผม
เพราะอะไรพี่
กลัวมันใหญ่เกิน
กลัวมันใหญ่เกิน <laughs> กลัวลูกมันใหญ่เกิน
ครับผม ก็
นี่นี่คือปัญหาของของของเกษตรกร
ก็ กลัว
ปลูกทุเรียน
กลัวจริงๆครับกลัวจริงๆ
จริงๆถ้าลูกมันใหญ่มันเป็นไง
อันนี้ผมกลัวจริงๆเพราะ ลูกใหญ่ก็เป็นจัมโบ้ขายอ่าขายขายก็ขายราคา
มันจัมโบ้ อ่ะ
ราคาจัมโบ้มันมันไม่ได้ลดกล่องไง
ราคาก็คือมันมันมันถูกกว่าปกติ
ครับผม
อืมนี่คือที่ที่เกษตรกรกลัว
ที่กลัว
เออก็คือก็เลยแบบหยุดใช้
ก็อยู่ใช้
เออแต่ถามถามพี่ถ้าคำพี่บอก เนี่ยพี่หยุดใช้ด้วยกลัวมันใหญ่ด้วยแล้วเก็บไว้กิ่งหนึ่งประมาณสามสี่ลูกหรือบางจุดเนี่ยบางจุดอาจจะมีสี่ห้าลูกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
ฮะ
นี่ขนาด ขนาดเก็บไว้แค่นี้อย่างนี้ ขอโทษครับ ปีนี้ คาดการไว้น่าจะประมาณกี่ กี่ตัน
อืมปีที่แล้วเนี่ยผม เออกะคร่าวๆนะเออว่าช่างเลย ห้าสิบห้าตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปีที่แล้วปีที่แล้วคือพี่ได้ได้ทั้งหมดนะคือได้ทั้งหมดเลยห้าสิบห้าตัน
ปีของปีที่แล้วอ่า อ่า ห้าสิบห้าตัน
ที่ยังไม่เจอคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ฮะ
ห้าสิบห้าตัน
แต่ปีเนี้ยกะไว้อะ
ปีนี้ กะไว้ประมาณที่พี่ดู
แปดสิบไม่หนี
แปดสิบตันไม่หนีแน่
ไม่หนี
สามสิบก็ได้เนี่ยแปดสิบตันไม่หนีแน่
ไม่หนี
ไม่หนีแน่แน่ทั้งทั้งที่หนึ่ง เก็บไว้แบบไม่ให้ใหญ่
อ่า
<laughs> หยุดฉีดเพราะกลัวใหญ่สองแต่ละกิ่งเก็บไว้ประมาณสามสี่ลูกห้าลูกไม่เกินเพราะว่าก็อย่างที่อย่างที่บอกก็คือคืออยากให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ใช่ไหมเพราะว่า
ฮะ
เอ่อนี่นี่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วธรรมชาติของเกษตรกรที่ทำทุเรียนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
และเล็กอย่างนึงว่าพื้นของปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสามโลสามโลครึ่งสามโลว่า ต่ำจากสี่โล
อ่า
ของปีของปีที่แล้วนะของปีแล้วนะแต่ปีเนี้ยมันจะสี่โลนิดๆกลัวจะเป็นห้าโล
ไม่ไม่เกินสี่ของปีที่แล้วไม่เกินสี่อ่า อ่า
อ่าเลยต้องหยุดใช้ช่วงนั้นไง
อ๋อ
ก็เลยมันลูกใหญ่ขึ้น
เอามันใหญ่ขึ้นเออก็เลยต้องหยุดใช้ช่วงนั้น
อ่า ต้องหยุดใช้พอใหญ่ขึ้นน้ำหนักเราก็ได้แล้ว
อ่า
ถามว่า เอ่อปกติเนี่ย ไอ้ช่วงเนี้ยมันจะแตกใบ
ช่วงนี้จะแตกใบ
เออช่วงแตกใบแล้วมันจะสลัดใบเก่านะ
อือฮึครับ
แต่นี่ไม่มีสลัดใบเลยนะ
ไม่มีสลัดใบ
ไม่มีเลย
เนี่ยตอนเนี้ยคือช่วงเนี้ยคือกำลังเก็บกำลังจะเก็บเขาเนี่ยใช่ไหม
อ่ะ คือว่าไม่ก่อนหน้านี้ไง
ก่อนหน้านี้อ๋อ
ก่อนหน้านี้ช่วงว่าแตกใบนี่ที่อะไรเนี่ยเขาจะสลัดใบ
อือฮึอือฮึ เขาสลัดใบเดิมออก
แต่นี่ไม่มีแตกเลยครับ
ไม่มี ไม่มีสลัดใบเก่า
ไม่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 มีสลัดเลย
เออใบใหม่ก็ออกมา
ใบใหม่ก็ออกคือว่าหนาขึ้นไง
หนาขึ้น
เออ
เออ
พอพอหนาขึ้นเนี่ยทีนี้ผมภูมิใจอะ พอตัดทุเรียนเสร็จอะไรเนี่ย ฟื้นฟูปุ๊บจะใช้เวลาฟื้นฟูแป๊บเดียวในสำหรับเตรียมตัวปีหน้า
ครับ อ่า
อันนี้มันได้ได้ผลดีกับชาวสวนนะ
นั่นคือนั่นคือเวลาเก็บแล้วตัดแล้วมันมันไม่โทรมให้เราเห็นเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮะ มันไม่โทรมไง ฮะ
นี่คือความชัดเจนมากที่เห็นนะ
ฮะ
เออที่สัมผัสได้กับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ครับผมเพราะปกติปีแล้วตัดเนี่ย โอ้โหต้องมาฟื้นฟู
มาบำรุง
ใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรนักหนาโอ้โหแต่ละครั้งเนี่ยผมปวดหัวเรื่องยา
นู่นนี่ ไอ้นี่ไอ้นั่นเลยใช่ไหม
ไปถึงก็ถามร้านยา
เออ เออ
เอาตัวนั้นตัวนี้จัดทีสี่ห้าตัวอย่างต่ำเลยพอใช้ป่าอ่าตัวนี้ไม่ใช้เนี่ย
อ่า อือฮะ ครับ
ผมไม่เอาละ
เออ
ตัวนี้พอ
แล้วโดยที่อ่าจะถามเรื่องค่าใช้จ่ายพี่ต้นคงไม่รู้เพราะว่าป๋าเป็นคนจัดมาแต่เท่าที่โดยที่พี่ต้นสัมผัสเองคือใช้คู่นี้อย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น ลองเปรียบลองนึกคร่าวๆเปรียบเทียบว่าไอ้ระหว่างการใช้ไอ้คู่นี้กับของเดิม เมื่อตอนไหนที่น่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะกว่ากัน
เออพี่ถามผมอย่างนี้ไม่ถูกอ่ะ
อ่า
ก็คิดดูกันจากสามสี่ตัวเหลือแค่เนี้ย อ๋อผมถามแค่เนี้ยผมถามคืนแค่เนี้ย
เออ
อันไหนจะถูกกันอ่ะ
เออแล้วสามสามสี่ตัวนี้ต้องใช้อยู่เรื่อยๆไหม
จากที่ อ่าใช้อยู่เรื่อยๆคือสลับกันใช้ด้วย
เออ สลับกันใช้ด้วย
อ่าแล้วเราต้องปวดหัวเออต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้
เออ เออ
อ่าผมถามคืนพี่
โอ้โหเนี่ยพี่ต้นย้อนอีกแล้วแสดงว่าคือชัดเจนแน่ๆว่ามันใช้น้อยลงแน่ๆค่าใช้จ่ายน้อยลงแน่ๆ
ชัดเจนเลยครับ ครับผม น้อยลงแน่ๆ
แต่ที่พี่ต้นบอกสัมผัสจากปีที่แล้วห้าสิบห้าตันปีนี้แปดสิบไม่หนีแน่ๆ
ไม่หนีไม่หนี
เออนี่ขนาดกลัวลูกใหญ่นะ
กลัวนะ
เออ
ผมกลัวนะ
หยุดใช้ไปช่วงนึงด้วยแล้วมาก่อนเก็บก็มาหยุดใช้อีกเดือนนึงนี่อีก
ฮะ
แล้วลูกเนี่ยขอโทษจริงๆครับคือพี่ต้นแกเก็บไว้ลูกหนึ่งคือต้นหนึ่งเนี่ยไม่ไม่เยอะเหมือนชาวบ้านเขาไม่เยอะเหมือนคนอื่น
ไม่เยอะไม่เยอะ
กิ่งหนึ่งก็คือสามสี่สามสี่จริงๆคือเท่าที่เราเดินมองแต่ว่าอันนี้ก็มีเต็กตัดเก็บไปแล้วตัดไปแล้วบ้างแล้วใช่ไหมพี่ต้น
ครับผม ต้นนึงก็อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบลูก
อ่า
เฉลี่ยมาเลยเฉลี่ยมาเลยห้าสิบหกสิบลูก
อยู่ประมาณห้าสิบ เออ ห้าสิบหกสิบลูกแล้วมีอย่างอื่นไหมที่พี่ต้นที่ที่มันที่เรามันแตกตาไปจากที่ว่าที่ไม่เคยใช้ไอ้คู่นี้แล้วก่อนหน้ามันเราเจอปัญหาแต่ว่าพอใช้คู่นี้แล้วเอ๊ะมันไม่มีปัญหาหรือปัญหานั้นมันหมดไปมีมีอย่างไหนไหม
เอ่อ พวกโรคใบเหลือง
โรคใบเหลือง
ฮะโรคหรือไม่ก็เขาเรียกโรคใบแก้วอะไรอย่างนั้นเนี่ย
โรคใบแก้วมันเป็นยังไงมันเป็นช่วงไหน
ฮะ ใบใบเขาจอกเหลืองๆไง
ครับ
ไอ้ช่วงไอ้นี้จะเป็นช่วงหน้าฝนไง
ช่วงหน้าฝน
ครับผมพอช่วงตัดทุเรียนจะฟื้นฟูมันจะเป็นโรคนี้
เออ เออ
แต่พออาจารย์ป่ามาใช้ผมไม่มั่นใจลองใช้ดู ฟื้น
ฟื้นเลย
ไอ้ที่ว่า
ไอ้ที่มันเหลืองอยู่ไอ้โรคใบแก้วที่ว่าเป็นอยู่เนี่ยนะ
ไอ้ครับผม ครับผมมันจะค่อยๆเขียวขึ้นเขียวขึ้นแต่ถามว่า
อ่า
เขียวโดยฉับพลันไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
มันค่อยๆฟื้นฟูมัน
อ๋อค่อยๆฟื้นขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ฮะ ฮะ ประมาณสองเดือน สองเดือนเห็นผลเขียวปีอ่ะ
เออ
เดือนนึงเขียวเดือนนึงก็เห็นผลแล้ว
ครับ
เพราะของของพวกนี้มัน มันมันไอ้นี่อยู่แล้วไง
มันมันไม่ต้องรอนาน
เอาอ่าฮะ
ใช่ไหมแต่ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นเพราะเหมือนคนป่วยอ่ะ
ครับผม อ่า
ไม่รู้ว่าป่วยอะไรขั้นไหนใช่ไหมรักษาก็ว่ากันไปถูกไหม
อ่า ก็เลยผมผมไม่อยากพูดว่าเฮ้ยเออใช้ปุ๊บ แล้วมันเอ้ย ว่าบางคนก็ว่าเฮ้ยใช้แล้วมันเขียวเลยไหม
เออ
ไม่ใช่เพราะพวกนี้เป็นโรคของเขาเพราะเขาต้องฟื้นฟูไง
อ่า ใช่
เลยใช้ต่อเนื่องผมเนี่ยผมจ้องเลยนะผมก็พูดง่ายผมเป็นคนชอบจับผิดยา
ครับ อืม
ว่ายาตัวนี้จะดีจริงไหมยาตัวนี้เป็นไงไหม
อ่า อ่า
พ่นลองพ่นไปเลยสังเกตดูต้นนี้เลยเพราะต้นมันโทรมไงแล้วต้นมันมันต้นป่วยเอามา
อ่า ครับ อ่า
นี่ดูเลย เฮ้ยฟื้นเว้ย
ฟื้น
ดีจริงเว้ยยา
เออไอ้คู่นี้นะ
ครับผมดีจริงเว้ยผมยอมผมพูดกับตัวเองเลย
เออ เออ
แล้วบอกแฟนของเขาแน่นะ
เออ
เลยบอกกับแฟนตัวอื่นไม่เอาละปีนี้ตัวนี้แหละ
อืมแต่เห็นว่าเห็นพี่ต้นบอกว่ามีหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งช่วงกลางๆช่วงเป็นช่วงไหนที่พี่ต้นหยุดใช้ไป
อ่ะ เอ่อช่วง ไอ้ดอกบานอ่ะช่วงขึ้นลูกอ่ะ
ช่วงดอกบาน ช่วงดอกบานที่หยุดใช้เพราะว่า
เอ่อ ของของของมันหมด
อ๋อ
ป่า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 เขา
คือคืออ่าป๋าเจ้าของเนี่ยไม่ได้เอาของมาให้เราฉีด
อ่ะ เอาผม
อ๋อก็เลยหยุดใช้ไป
หยุดใช้ไป
อ๋อแล้วแล้วจริงๆมันควรจะหยุดใช้ไหมพี่ต้นว่าในในความคิดของพี่ต้น
ผมว่า ก็ขนาดใบยังดีอ่ะ
อ่า
ใบยังดีแล้วใบไม่มีสลัด
อ่า
ลูกจะสลัดไหมอ่ะ
เออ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 
อ่า
นี่นี่นี่คือคือข้ออ่าข้อคิดของพี่ต้น
ข้อผมผมคิดไง
เออ
ขนาดใบยังดีใบยังลูกก็ต้องดีด้วย
แล้วมีเคยเห็นใครหรือแถวนี้เขาใช้แบบไหนหรือยังไงไหม
อาอาเขาใช้ครับ
อาของพี่ต้นเอง
ครับผม
เขาใช้ไอ้คู่เนี้ยคู่หูอาจารย์เนี่ย
ใช้คู่นี้ช่วงฮะใช้ช่วงดอกบานผม
ช่วงดอกบาน
ผมแนะนำให้เขาใช้ครับผมใบดีไง
อ่า
แล้วอาเขาถามเฮ้ย ทำไมใบดีจัง
เออ
เลยบอกอาเนี่ยเอาตัวนี้เลยคู่นี้เลย
คู่นี้อ่า อาก็ใช้ในช่วงดอกบานนั้น
ครับผมอาทีแรกอาก็อาก็ไม่เชื่อเหมือนผมแหละ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> บอกเอาไปใช้เลยอาของก็ดีจัง
อ่า อ่า
ลองไปใช้ดูโอ้พอพ่นช่วงดอกบานอ่ะ
เป็นไง
ลูกเขากลมเลยนะ
ลูกกลม
กลม
สวยเลย
สวยหนามสวย
เออ
เริ่มแหมเราเนี่ยพลาดจังหวะนี้หรือเปล่านะพูดพูดกับตัวเองไง
อ๋อ อ๋อเออจังหวะที่ป๋าไม่ได้เอาของมาเจ้าของไม่ได้เอาของมาให้เราฉีดแค่นั้นเอง
อ่า อ่า เพราะ อ่า เพราะว่าพูดง่ายๆ ทุเรียนจะสวยไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นน่ะช่วงดอกบานช่วงขึ้นลูกื
อ มอืมอืมอืมช่วงกำลังสร้างลูกเลยอะใช่ไหม
อ่า ว่าเราจะบังคับให้หนามเขาเป็นแบบไหนอ่ะช่วงนั้นเองอ่ะ
อืม อืมอืมนี่นี่คือเสียงจากคนที่ทำหรืออยู่กับทุเรียนมันตั้งแต่เล็กนะครับ
ว่า ตั้งแต่เล็กเลย
เออเราคุกคีกับสวนทุเรียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ฮะ
คืออย่างที่บอกว่าพี่ต้นบอก มั่นใจมากคู่นี้คือใช่แน่ๆ
ฮะ ใช่
ขนาดขนาดที่แบบว่ายังขนาดใช้ยังไม่ค่อยเต็มที่แล้วช่วงปลายไม่ใช้ก็ยังแบบพอใจพี่ต้นพอใจใช่ไหมลูกที่มีแค่นี้แบบนี้
ฮะ ใครไปใครมาถามอ่ะ
เออ
เอายาอะไรพ่นเอายาอ้าวได้ยินอย่างเงี้ย
เออเหรอ เออ
เราคนทำเนี่ย
เออ
โอ้โหพอใจแล้วครับ <laughs> ฮะ
โอ้นะ นี่อยากงั้นอยากให้พี่ต้นลองฝากกับท่านผู้ชมหรือใครที่จะได้ดูคลิปนี้หน่อยครับว่า พี่ต้นว่าใครที่ยังไม่เคยเจอหรือใครยังไม่เคยลองไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับของ World Plant เราของบริษัท World Class Innovation อยากแนะนำเขาหน่อยครับว่า ให้ ใช้ยังไงให้กล้าใช้ไหมให้ทดลองใช้ไหมแล้วรอให้ต้นไม้บอกไหมลองบอกเลยพี่พี่ต้น
อ่าก็เอาแบบผมนะฮะ เป็นคนชอบจับผิดยา
อืม
คุณลองไปใช้ดูแล้วลองจับผิดดูว่ายาตัวนี้ดีจริงไหม
เออ
แต่สำหรับผมเองอ่ะใช้แล้วนี่ใบใหญ่ขึ้น หนาขึ้น
เออ
ยืดอายุของใบ
เออ
พอยืดอายุใบนี้ อะไรๆก็ดีขึ้น
เออ
ขนาดใบทุเรียนนะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นพืชผักอื่นๆนะ
เออ
แล้วมังคุดที่ผมใช้อยู่ข้างล่างเนี่ย
เออ
โดยรอบๆนี่เขาไม่ออก ของเราออก
คือคือสวนข้างๆเนี่ยไม่ออก
ไม่ออก
แต่ของเราออก
ออก ไป
เก็บไปยังเนี่ยเก็บไปยัง ต้น
เก็บไปแล้วครับ
เก็บไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ก็
ได้
เจยิ้มอะครับ
เจ๊ยิ้ม <laughs> เจ๊ยิ้มโอ้พี่ต้นไม่ตอบอะไรตอบมาเจ๊ยิ้มอยู่อ๋ออ๋อเพราะพี่ต้นเป็นคนดูแล
<laughs> เจยิ้มอะครับ ฮะ
เออพี่ต้นเป็นคนดูแลส่วนเอ่อเอ่อคนที่จัดการเรื่องอื่นๆนะครับเป็นป๋ากับเจ๊
อ่า อ่า
อ๋อ โอเคแต่ก็ถือว่าพี่ต้นก็คือเป็นคนที่ดูแลแล้วก็กล้าที่จะพูดได้อย่างนี้มั่นใจว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ ช่วยเกษตรกรได้แน่ๆ
ช่วยได้แน่
ไม่
คือหนึ่ง ลดต้นทุนแล้ว
ลดต้นทุนแน่
อ่าในเรื่องที่ว่าเราต้องคิดเอายาตัวนู้นตัวนี้
ๆยานู้นยานี้แบบนั้น
อ่า สองต้นสมบูรณ์พอสมบูรณ์เสร็จเราจะทำอะไรก็ได้แล้ว
อืม
อืม ใช่ไหม
แล้วปุ๋ยปุ๋ยทางดินลดไหมพี่ต้น
ลดดิครับ
ลดด้วยปุ๋ยทางดินพี่ต้นลดด้วย
ฮะ ลดด้วย
ลดขนาดไหนพี่ต้น
อืม เกือบครึ่งดีกว่า
เกือบครึ่งลดปุ๋ยทางดินเกือบครึ่งด้วย
อ่า ครับผม
เนี่ยที่ได้เนี่ยน่ะ
ฮะ
จากห้าสิบห้าตันเป็นแปดสิบตันแน่ๆไม่มีหลุดแน่ๆครับ
อ่ะพี่พี่ว่าดินฟูไหมอ่ะ
ฟูผมเดินนี่นุ่มเลย
อ่า
ใช่ชัดเจนมากโอเคแหมโอ้โหนี่คือคือเสียงจริงของคนที่ทำสวนจริงๆนะครับนี่ถึงถึงบอกว่ายังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ต้นครับ
ยังยังไม่ต้องเชื่อครับให้ลองดู
อ่าให้
ลองจับผิดดู
อ่าพี่ต้นเป็นคนพี่ต้นจับผิดแล้วเป็นคนชอบจับผิดแล้วเป็นไงมีผิดให้จับไหมไอ้คู่นี้
อ่าแบบผมอ่ะ ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่มีพี่ต้นยืนยันว่าไม่มีนะก็โอเคนะสำหรับวันนี้โอ้โหก็ต้องขอบคุณพี่ต้นมากที่ยังเสียสละเวลามาให้เราตะลุย
<laughs> ไม่มี ใน
ในสวนนี้ก็เก็บตัดไปบ้างแล้วนะครับมียังมีต้นที่ยังไม่ตัดยังไม่ตัดเสร็จดีอะไรก็มีทยอยทยอยตัดไปเรื่อยๆแปดสิบ
ฮะ ไม่
ไม่พ้นแน่ๆแปดสิบตันนะวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับที่สละเวลาให้เรานะนะครับนี่คือเสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรจริงๆผู้ทำสวนจริงๆครับบางครั้งบางอย่างสิ่งที่เราไม่เคยเจอสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสอาจจะต้องลอง
ไม่พ้น ขอบคุณครับ
แล้วให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับ
ใช่
ยังไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อพี่ต้นให้ต้นไม้บอกว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ดีจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า